ห้า เหตุผลที่ควรระวังการให้ขนมแมวเลียมากเกินไป หนึ่ง. เสี่ยงต่อโรคอ้วน ขนมแมวเลียมักมีแคลอรี่สูง คล้ายกับขนมของนุชเด็กนั่นแหละ ไม่ควรให้กินบ่อยเกินไป เพราะน้ำหนักน้องจะเกิน และเสี่ยงต่อโรคเบาหวานหรือโรคข้อได้ สอง. ระบบย่อยอาหารแปรปรวน อาจทำให้น้องแมวท้องเสีย อาเจียน หรือท้องอืดได้ สาม. ขาดสารอาหาร ถ้าน้องแมวอิ่มจากขนม อาจไม่กินอาหารหลักที่มีสารอาหารครบถ้วนกว่าได้นะ สี่. ปัญหาสุขภาพช่องปาก ขนมบางชนิดมีน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดคราบหินปูนและโรคเหงือกได้ ห้า. พฤติกรรมติดขนม น้องอาจติดนิสัยเรียกร้องขนมตลอดเวลา และไม่ยอมกินอาหารหลัก ถ้าถึงขั้นนี้ต้องรีบปรับพฤติกรรมด่วนๆเลยนะ